ป๊าดพี่น้อง มีพัสดุปริศนา ส่งมาถึงวันญพร แกะกล่องออกมาเบิง บักนาว ถุงบักใหญ่ หลายพร้อม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว แกะบ่ได้ ชึบ แกะแป๊บนึงพี่น้อง ชึบ โอ้ ซีแมนเอื้อยส่งบักนาวมาให้เพีย บักนาวแบบ บักย่างหลายเลย เดี๋ยวอันวันญพรสิเอาเข้าไปอันให้ครัวอีเมรัดนะคะ เพีย หน่วยบักไงอ่ะ ขอบคุณพี่สาวนะคะ เพิ่นส่งบักนาวมาให้ หน่วยบักไงเลย ส้มแท้บัดนี้ <laughs> อู้หนักบักคักจักกิโลวะ เดี๋ยว ในนี่ระบุจักกิโลเนาะ บ่ได้ระบุน้ำหนัก แต่ว่าหนักมากเลย โอ้ย เพราะว่าบ่ต่ำกว่าสิบกิโลถุงบักใหญ่เลย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราเอาเข้าไปให้ครัวแม่รัฐนะคะ จะได้ตำบักหุ่งกินแล้วก็ ใส่ แนวอยู่แนวอยากอยู่ครัวอีแม่เด้อ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ